สวัสดีครับอยู่กับ6ล้อดั้ม Green ครับ ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานครูติ๋มครับ ขึ้นทางชันๆพี่รับ ตักโดย แคท 323 GA ครับ แบบจัดหนักจัดเต็ม 11 ตักครับ 11 12 ตัก ไม่เชื่อนับดูเลยครับ เพราะว่าเรานับมาแล้ว ใส่แบบอุ้มๆครับ เต็มไม้เต็มมือ จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้ยคันนี้ไหม โหดแท้ เราไม่ได้ลงไปด้านล่างครับ อยู่ด้านบนนี่แหละ เห็นชัดๆเลยครับ คนตักมืออาชีพ ตักเร็วมาก ตักแบบสุดทรหดอดทนครับนั่งแท่น ตักทั้งวันครับ ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยนะ <laughs> ทุกคันมีแต่แรงๆทั้งนั้นเลย ฝั่งโน้นก็มีครับ ทีมงานของไพฑูรย์ครับ ว้า อลังการงานสร้างครับ ไอ้หลงนี่สุดยอดอยู่แล้วในการปีนบ่อครับ ไม่มีคำว่าลื่นครับ สุดยอด มาแล้วครับเฮียสั่งลุย <laughs> เอาเลยเลยเว้ยเต็มที่เลย นั่นแหละนั่นแหละ โชว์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  โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ้าว บุ้งกี๋เขาตั้งอยู่ฝั่งนี้นะ ห้ามถอยไปฝั่งอื่น เขาไม่ใส่ให้นะ โอ้ ชอบแต่แรงๆ แบบนี้แหละ ชอบมากเลยคันแรงๆ เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูควันเขาดีกว่า ควันเขาอยู่ฝั่งคนขับนะ ว่าออกตัวจะควันเยอะไหม คันนี้ครับ ถ้าออกตัวควันเยอะๆ นั่นแหละ รถแรงครับ ถ้าออกตัวไม่มีควันนี่ รถไม่แรงครับ <laughs> ประมาณ 11 ตักครับ โอ้โห โอ้ย รู้สึกว่าไม้กันสั่นเราจะชำรุดครับ ออกอาการครับ ความร้อนขึ้น ความร้อนขึ้นนะ มันก็เลยออกอาการครับ เดี๋ยวเราจะจับเอาดีกว่า ไหวไหมคันนี้ ควันจะเยอะไหม ถ้าควันออกเยอะๆ มันจะแรงครับ โอ้ ฝนมาแล้วครับพี่น้อง ฝนเริ่มมาแล้วครับ ทีนี้ลื่นเลยแหละ <laughs> ถ้าฝนมาอย่างนี้ สิบล้ออยู่ไม่ได้ครับ ลื่นแน่นอน เห็นไหม ฝนมาแล้วครับ โปรยปรายมาแล้วครับ ใครที่ลงมาในบ่อเตรียมลื่นเลยครับ ไป รีบขึ้นไปครับ ไม่ต้องลงมานะ โอ้ย แต่ควันออกงี้แรง โคตรแรงเลยแหละ <laughs> ไป สไลด์แล้ว สไลด์แล้วครับ ว้าย ผ่านเฉยอ่ะ ฝนมาแล้วครับ